ค่ะวันนี้เรามาพบกับรถ 7 ที่นั่งนะคะ เป็นตัวท็อปสุดสีขาวสภาพสวยๆนะคะ ออปชั่นจัดเต็มนะคะ สเปคจัดเต็มเลยค่ะ ค่ะวันนี้ 1112 Auto นะคะ มาแนะนำนะคะ รถ 7 ที่นั่งนะคะ เป็น Toyota Innova 2.8V CRYSTA นะคะ เกียร์ออโต้ปี 2017 นะคะ เดี๋ยวเราไปรีวิวพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะเราเริ่มจากด้านหน้านะคะ ตัวนี้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ สีขาวส่องสว่างเลยนะคะ ข้างหน้าเขาจะแต่งกระจังหน้าโครเมียมสีเทาเมทัลลิกนะคะ ด้านล่างจะเป็นสีดำเงา piano black นะคะมาพร้อมไฟตัดหมอก built-in นะคะ พร้อมคู่ไฟเลี้ยวแบบนี้เลยนะคะกันชนล่างสีเดียวกับตัวรถนะคะ แต่งสเกิร์ตชายล่างนะคะ เป็นสีดำเฉพาะตัวท็อปเท่านั้นนะคะ ค่ะเรามาดูล้อแม็กนะคะ ตัวนี้เป็นยางขอบ 17 ยางผลิตปี 2020 นะคะ ยางก็ใหม่ๆ รถใหม่ๆ สภาพสวยๆ เลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างตัวรถนะคะ กระจกไฟฟ้า กระจกโครเมียมมีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะคะ ด้านข้างรถตัวนี้เขาก็แต่งโครเมียมนะคะ ตรงกระจกสวยงามเลยนะคะ ตัวท็อปนะคะ ต้องมีสเกิร์ตด้านข้างนะคะ เฉพาะตัวท็อปเท่านั้นนะคะ แต่งมาหล่อๆเลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะมือจับโครเมียมนะคะ กุญแจอยู่ใกล้ตัวนะคะ เป็นปุ่ม smart keyless นะคะเราสามารถเปิดปิดได้เลยนะคะ สวยงามค่ะ ผิวพรรณเดิมๆเลยนะคะ แทบไม่มีรอยเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อนะคะ ค่ะเรามาดูด้านหลังกันนะคะ ไฟท้ายนะคะ ใสๆ แล้วเราจะพับเบาะด้านหลังให้ดูนะคะ เราก็แค่ดึงมานะคะ พับเบาะพับเก็บลงปุ๊บ มันก็จะเด้งขึ้นให้เราอัตโนมัติเลยนะคะ เราก็แค่ ห้อยเบาะอย่างนี้นะคะ ง่ายๆ นี่ค่ะ พับเก็บง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ สะดวกสบายนะคะ ด้านในก็เป็นแอร์ราว3ตอนนะคะ เย็นฉ่ำรอบคันเลย ด้านในเขาจะเป็นแต่งเป็นโทนสีเทา สีเทาอ่อนๆนะคะ ปูพรมกระดุม ยางสีครีมให้รอบคันสวยใหม่ทั้งคันเลยค่ะ เรามาดูด้านในฝั่งนี้นะคะ รถค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ กว้างแล้วก็ยาวนั่งสบายนะคะ แต่ไม่ได้ใหญ่แบบเทอะทะนะค่ะ เรามาดูพวงมาลัยกันนะคะ ขนาดกระทัดรัดนะคะ เป็นพวงมาลัยหนัง Multi-Function นะคะ มี Cruise Control ให้ด้วยนะคะ ส่วนเลขไมล์ตอนนี้ก็อยู่ที่ 250,000 นะคะ ไมล์แท้ๆเดิมๆเลยนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะคอนโซลหน้าเขาจะเป็นทรง slope นะคะ ลงมา เขาออกแบบดีไซน์มาสวยงามมากๆเลย ตรงนี้เขาก็แต่งลายไม้ให้นะคะ ที่เก็บเอกสารมี2ช่อง นี่เลย แอร์เย็นฉ่ำเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตรงหน้าจอตรงคอนโซลกลางกันต่อนะคะ ค่ะ เรามาดูหน้าจอ DVD เป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ ตัวนี้เราสามารถ กดเปิดใส่แผ่น DVD ได้นะคะแล้วก็ปิด โอเค ตัวนี้นะคะจะมี Navigator ให้ด้วยนะคะ นี่ แล้วก็มีกล้องหลัง กล้องหลังคมชัดเลยค่ะ มีฟังก์ชันอะไรอีก วิทยุ Bluetooth นะคะ iPod Media นะคะ รับสายวางสายได้นะคะ แล้วก็เมนู มีแอปต่างๆนะคะ สั่งด้วยเสียง มีข้อมูลรถ iAuto Store นะคะ พวกรูปถ่าย YouTube ฟังก์ชันมากมายเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตรงแอร์ลงมานะคะ ก็เป็นแอร์ Digital นะคะ เล็กๆเลย ตรงนี้ด้านหน้าเขาออกแบบมาสวยมากๆเลยนะคะ ดูแบบสบายหูสบายตาเลยนะ ตัวนี้ Eco Mode Power Mode นะคะ ปุ่มป้องกันการออกนอกเลนกันลื่นนะคะ ตรงนี้ก็โล่งๆนะคะ ตัวนี้ที่เสียบอุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ1จุด โล่งๆวางของได้อีก ตรงนี้ก็เป็นช่องวางแก้วได้ ตรงนี้ก็ด้วยวางแก้วได้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้6 speed นะคะ ตรงนี้เป็นหนังนะคะ ยังสภาพดีๆอยู่นะคะ ตรงนี้ก็ ช่องโล่งๆเลยนะคะ ค่ะ เรามาดูตรงนี้นะคะ มีกระจก มีไฟให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ headroom เหลือๆเลยนะคะ ใหม่ๆ ไม่มีคราบน้ำคราบดำอะไรเลย ไฟใช้งานได้ปกติ สวยงามส่องสว่างเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปนั่งเบาะข้างหลังให้ดูนะคะ ค่ะ เดี๋ยวคุณลูกค้ามาดูตรงเบาะแถว2นะคะ ว่ามันพับเก็บได้นะคะ ตรงนี้เบาะทั้ง2เบาะก็คือสามารถเสียบISOFIX ที่นั่งเด็กทารกได้ด้วยนะคะ นี่เราสามารถกด ขึ้นแล้วก็กดดันขึ้นไปอย่างนี้เลยได้ทั้ง2เบาะเลยนะคะ ปรับได้สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ เราสามารถดันขึ้นได้เองง่ายๆเลยนะคะ เบาะหนังสีดำค่ะ ตรงกลางนะคะ จะมีช่องทางเดินนะคะ เป็นเบาะกลางแยกนะคะ ข้างหลังจะมีที่เสียบอุปกรณ์ไฟฟ้าให้นะคะรูนึงนะ ตัวนี้นะคะที่วางอาหารและน้ำดื่มนะคะ เขาจะแต่งลายไม้สีน้ำตาลด้านหลังนะคะ น้ำหนัก รองรับไม่เกิน10กิโลนะคะ เราสามารถวางกับข้าวอะไรกินได้สะดวกสบายเลยนะคะ เหมาะกับเป็นรถครอบครัวนะคะ7ที่นั่งแบบหรูๆเลยนะคะ ค่ะนี่เรามาดูแอร์ราวด้านบนนะคะแอร์ปรับอัตโนมัติได้เลยด้านหลังนะคะแอร์เย็นฉ่ำไฟรอบคันเลย นะคะ นี่ นั่งสบายมากๆเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาปลดเบาะแถว3ให้ดู ปลดง่ายๆนะคะ แล้วก็ ดึงขึ้นนะคะ ก็ดันลงให้มันชิดนะคะ นี่เลยง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวนั่งให้ดูนะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ ยังมีพื้นที่เหลือวางขานะคะ แล้วแค่ดันเบาะไปข้างหน้าหน่อยนึงนะคะ พื้นที่ก็กว้างๆเลยค่ะ นั่งเบาะข้างหลังนั่งสบายมาก มีที่วางแก้วนะคะ มีแอร์ด้านหลัง สบายๆเลยนะคะAIRBAG ก็มาถึงด้านหลังเลยนะคะ ด้านหลังเขาก็มีสายรัด belt อะไรให้ครบเรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูห้องเครื่องกันต่อค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1GD ดีเซลนะคะ อยู่ที่ 174 แรงม้านะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะคะ ค่ะ ดูจากเริ่มจากคานหน้าเลยนะคะ เม็ดอาร์คกลมๆน็อตเดิมนะคะ เราดูสัญลักษณ์นะคะ แต้มสีเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ดูความเดิมของเขานะคะ ค่ะสำหรับ Toyota Innova 2.8V CRYSTA เกียร์ออโต้ปี 2017 นะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ ราคาเราตั้งขายอยู่ที่ 738,000 บาทเท่านั้นนะคะ ย้ำนะคะ 738,000 บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าได้รถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ VIP สุดๆเลยนะคะ ขับสะดวกสบายนั่งเดินทางไกลอย่างเงี้ยสบายแน่นอนเพราะว่าแอร์เย็นฉ่ำมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเราก็จะมีฟรีประกันเครื่องเกียร์ให้ 2 ปีนะคะ หรือ 10,000 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ยังมีฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ 24 ชั่วโมงนาน 1 ปีด้วยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะคุณลูกค้าดอกเบี้ยก็พิเศษสุดๆให้ไปเลยเริ่มต้นที่ 2.79% นะคะ สามารถโทรมาติดต่อสอบถามได้ตามเบอร์ด้านล่างตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ อยากมาดูรถนะคะที่เต็นท์เรานะคะ มาหาเราได้ที่บรม 99 เลยสายใต้ใหม่มา 800 เมตรเท่านั้นนะคะ โทรสอบถามได้ตลอดเวลาเลยนะคะ หรืออยากดูรีวิวรถคันอื่นนะคะ สวยๆ มากมายเลย ติดตามเราได้ที่ช่อง YouTube นะคะ 72 Auto นะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ